ปิดท้ายช่วงนี้นะคะ มาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ค่ะ ก็คือกิจกรรม BAM Run Thailand Wake Up นะคะ วิ่งปลุกพลังคนไทยสร้างกำลังใจให้ทุกชีวิตค่ะ บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือ BAM นะคะ เฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี พร้อมตอกย้ำเจตนารมณ์ในการร่วมส่งต่อความดีไม่มีสิ้นสุดค่ะ จัดโครงการงานวิ่งเพื่อการกุศล BAM Run Thailand Wake Up วิ่งปลุกพลังคนไทย สร้างกำลังใจให้ทุกชีวิต ที่สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ค่ะ งานนี้มีนักวิ่งกว่า สี่พัน คนนะคะ พร้อมด้วยดารานักแสดงชื่อดังหลายคนเลยค่ะ มาร่วมงานด้วย อาทิเช่นอาเล็กธีรเดชนะคะ นิชาณัฐนิชา ก็ตบเท้าเข้ามาร่วมวิ่งภายในงานนี้ด้วย เพื่อบริจาคเงิน สิบห้า ล้านบาท ในการสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยมีนายสมพรมูลศรีแก้ว กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบริหารสินทรัพย์ กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน มาเป็นประธานมอบเงินบริจาคให้กับตัวแทนจากโรงพยาบาลรัฐ เจ็ด แห่งทั่วประเทศนะคะคือโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ และโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ นอกจากนี้ยังนำรายได้จากค่าสมัครวิ่งนะคะจำนวน หนึ่งล้านสองแสนห้าพันสี่ร้อยสิบห้า บาท โดยไม่หักค่าใช้จ่าย นำไปมอบให้กับวัดพระบาทน้ำพุสมทบทุนเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยอีกด้วยค่ะ
พักกันก่อนนะครับ ช่วงหน้ากลับมาชมข่าวต่างประเทศครับ